สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอมาเก็บตกคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียกันสักหน่อย หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยสองดาวเตะตัวรุกทีมชาติมาเลเซียอย่างนอชารูอิตลาและโมฮามาดูซูมาเร่ได้ออกมากล่าวให้สัมภาษณ์ชื่นชมลีกฟุตบอลในเมืองไทยในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลย โดยทางฝั่งของซูมาเร่ที่เพิ่งมาร่วมทัพโปลิศ เทโรได้ออกมากล่าวถึงลีกไทยว่ามีความแตกต่างทางด้านความเป็นมืออาชีพมากกว่าในลีกของมาเลเซีย โดยได้ยกตัวอย่างผู้เล่นในทีมโปลิศ เทโรว่าหลายคนได้มาซ้อมกันเองตั้งแต่บ่ายสามโมง ทั้งที่กำหนดการซ้อมของทีมคือห้าโมงเย็น ในขณะที่ทางฝั่งของนอชารูหรือที่แฟนบอลมาเลเซียมักเรียกกันว่า Matyo นั้นก็ได้กล่าวถึงมาตรฐานของทีมในลีกไทยว่าไทยลีกถือเป็นลีกที่แต่ละทีมมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันและเกือบทุกทีมก็อยู่ในระดับเดียวกันกับยะโฮดารูทาซิมทีมแชมป์ลีกของมาเลเซียที่มีมาตรฐานก้าวกระโดดออกมาจากสโมสรอื่นในประเทศมาเลเซียซึ่ง Matyo ก็มีความปรารถนาที่จะเห็นทีมในลีกของมาเลเซียมีมาตรฐานที่ดีและก็ใกล้เคียงกันเช่นเดียวกับลีกของไทย ซึ่งนอกจากนี้เขาก็ยังได้กล่าวต่อไปอีกด้วยว่าแน่นอนว่าลีกของไทยเองก็ยังมีข้อด้อยแต่ก็อยากให้เราเลือกเอาข้อดีของลีกไทยมาเป็นแนวทาง พวกเขามีทั้งสนามที่ดีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันการจัดการของสโมสรที่ดีและก็แฟนบอลที่ยอดเยี่ยมจนบางครั้งผมรู้สึกละอายใจเพราะพวกเขาให้การสนับสนุนผู้เล่นเป็นอย่างมากและหลังเกมพวกเขาก็ยังให้ความเคารพกันและกันเหมือนดังครอบครัว ซึ่งจากข้อความของซูมาเร่และนอชารูนที่ได้พูดถึงฟุตบอลไทยในครั้งนี้แฟนบอลชาวมาเลเซียเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงซูมาเร่หลังการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ว่า เขาพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเขายังไม่เคยไปฝึกซ้อมที่ เจ ดี ที ก็เลยไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นอย่างไร ซึ่ง เจ ดี ที นั้นก็เป็นตัวย่อของทีมยาโฮดารุนทาซิมนั่นเองครับ ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าไทยลีกนั้นมีการแข่งขันกันที่สูสีกว่าเรา หลายๆทีมมีความใกล้เคียงกันทางด้านสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่มันมีเทียบเท่ากับ เจ ดี ที แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นได้มองว่าผมคิดว่าในไทยมีแค่ทีมอย่าง บีจีปทุม บุรีรัมย์ เมืองทองและชลบุรีที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหนือกว่าระดับของ เอ็ม League ส่วนทีมอื่นนั้นไม่ได้เหนือกว่าเรามาก แต่ผมก็นับถือสนามหญ้าของพวกเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า สนามของไทยนั้นสวย เกมการเล่นของพวกเขาก็สวยงามด้วย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวอีกด้วยว่า ลีกของไทยนั้นก็มีการใช้ วี เอ อาร์ แล้วด้วย แล้ว Malaysia ล่ะ จะมีใช้กันเมื่อไหร่ ถ้าคุณดูในสถานการณ์ปัจจุบัน วี เอ อาร์ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันมีกรรมการหลายคนของเราเลยที่ตัดสินได้อย่างไม่น่าพึงพอใจ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มองว่า ผมคิดว่าถ้า วี เอ อาร์ มันสามารถเอามาใช้กันได้ง่ายเหมือนปากพูด มันก็คงจะมีการใช้งานกันไปแล้วละ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ไทยลีกได้พิสูจน์แล้วว่าดีที่สุดในอาเซียน พวกเขามีหลายสโมสรที่แข่งขันกันอย่างสูสี และก็มีความเป็นมืออาชีพในการจัดการสโมสร มันไม่เหมือนกับทีมใน เอ็ม ลีกที่ไม่รู้แม้กระทั่งการทำโลโก้ ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมครับว่า ก็มันเป็นงานง่ายที่จะ Copy โลโก้ของคนอื่นมาเปลี่ยนเป็นชื่อของเรา แล้วก็เอามาเป็นลิขสิทธิ์ของทีมตัวเอง ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า สมาคมฟุตบอลของประเทศ Malaysia จำเป็นที่จะต้องเอาตามอย่างสมาคมฟุตบอลของไทย เพื่อที่จะให้ลีกของ Malaysia นั้นก้าวหน้าเหมือนกับไทยลีก และแต่ละทีมก็จะได้มีการอัปเกรดในแง่ของการแข่งขัน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ผมคิดว่าคุณภาพการเล่นของทีมในไทยลีกนั้นก็ดีกว่าทีมในซุปเปอร์ลีกของ Malaysia ด้วย ทั้งในแง่ของแท็กติกและก็เทคนิค เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า สโมสรไทยนั้นยอดเยี่ยม มันคล้ายกับลีกของญี่ปุ่น ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็เลยได้มากล่าวครับว่า โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ผลงานหลังจากนี้ของซูมาเร่เมื่อกลับมาเล่นให้กับทีมชาติ Malaysia จะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง ส่วนชาวมาเลคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า พื้นสนามมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจำเป็นต้องแก้ไข เพราะเมื่อแก้แล้วมันจะช่วยเพิ่มคุณภาพของเกมการเล่นได้ สนามของเราในตอนนี้มันเหมือนกับสนามระดับโรงเรียนที่มีแต่ความขรุขระ และฟุตบอลมันจะเล่นกันด้วยแท็กติกที่มีคุณภาพได้อย่างไร เราจำเป็นที่จะต้องเลือกหญ้าที่ดีแล้วก็ไม่ใช่หญ้าใบใหญ่ เพราะว่ามันไม่เหมาะสมกับฟุตบอลเป็นอย่างมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงตารางการฝึกซ้อมของทีมโปลิศ เทโรที่ทางซูมาเร่ได้กล่าวถึงว่า ถ้าเป็นในประเทศ Malaysia การฝึกซ้อม ห้าโมงเย็น นักฟุตบอลคงมากันสัก สี่โมงห้าสิบแปดนาที ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเชิงเปรียบเทียบกับไทยถึงการที่ทางลีกของ Malaysia นั้นมีช่องว่างระหว่างทีมว่าในประเทศไทยพวกเขาไม่มีลูกชายของสุลต่านที่มาเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลไง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงมีความเท่าเทียมกัน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองต่อข้อความของนอร์ชาห์รูลว่า ผมคิดว่า Matyo พูดได้ถูกต้อง เพราะแค่เรื่องของเงินเดือนสโมสรของเราก็ยังคงติดค้างไม่สามารถจ่ายนักเตะได้ มันช่างเป็นอะไรที่งี่เง่า ส่วนแฟนบอลคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า Matyo พูดถูกแล้ว ผมได้มีโอกาสดูเกมไทยลีกในปีนี้ มันเป็นเกมที่มีความแตกต่างจากเกมในลีกของ Malaysia เลย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาว Malaysia ที่เป็นเรื่องราวที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ